เช่ารถboomlift ยี่สิบ เมตร เหมาะกับงานแบบใด คำตอบคืองานที่สูง ที่ต้องการมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดครับ กับพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครน บริการนี้เหมาะสำหรับทีมซ่อมบำรุง ผู้รับเหมางานระบบ และผู้จัดการไซต์งาน ที่ต้องมั่นใจว่าการทำงานบนที่สูง เป็นไปตามกฎระเบียบครับ ขอบเขตงานที่เหมาะสมประกอบด้วย งานติดตั้งระบบไฟฟ้าแรงสูง หรือเดินสายไฟในโรงงาน งานทาสีหรือล้างกระจกอาคารสูง งานติดตั้งป้ายโฆษณา และงานซ่อมแซมหลังคาครับ เฮาบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเฮาคือ เจ้าของฮับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการวางแผนที่รัดกุมทุกโครงการมั่นใจได้ในความปลอดภัย เพราะรถมีใบอนุญาตถูกต้อง และคนขับมีใบ safety ครบถ้วนครับ สำหรับงานที่ต้องการมาตรฐานความปลอดภัย โทรเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด แอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บสุขสมบูรณ์เครน ดอท คอม เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ